สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีกุม ลัคนากุมนะคะ ประจำปักษ์แรกของเดือนสิงหาคมนะ มาดูไพ่พลังงานของชาวราศีกุมกันค่ะ ขออนุญาตขยับเก้าอี้ อ่ะ มา ไพ่พลังงานของชาวราศีกุม ลัคนากุมค่ะ อืม เก้าไม้เท้านะ ดู นะคะ เก้าไม้เท้า จริงๆเนี่ย คุณรู้ว่ามันแบก คุณรู้ว่า คือคนคน คือสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่คุณเป็นอยู่อะ คุณรู้ว่าใครคนหนึ่งอะ เขา เขาไม่เข้าใจในตัวคุณสักเท่าไหร่ เขาไม่เข้าใจในตัวคุณ เขาไม่โฟกัสที่คุณ คุณอาจจะน้อยใจ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันแบก แต่พลังงานของคุณน่ะ พร้อมจะไปต่อ ถึงแม้ว่าเจ็บช้ำ ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าเศร้าเพียงใดนะคะ อืม อ่ะ ทีนี้มาดูกัน คุณเจออะไรกันมาบ้างชาวราศีกุมลัคนากุม Queen Cups นะคะ แล้วก็ Nine Wands The Sun โอเค อืม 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 ขออภัยค่ะ อืม โอเค เจอคนลังเลแล้วจ้ะ อาจจะเป็นเรานะ หรือว่าเป็นใครนะคะ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ อ่ะ เล่าให้ฟัง สถานการณ์ของคุณที่คุณเจออยู่นะคะ คุณอาจจะอยู่ในภาวะที่อยู่สอง สองสามคนในความสัมพันธ์นี้ มันมีสองสามคนในความสัมพันธ์นี้ ตัวคุณเองกับคนคนนี้ที่คุณเจอพบกับเขามาเนี่ย อาจจะเป็นคนเก่าก็ได้วนเวียนในชีวิต คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยและคุณท้อกับเขามากเลย แล้วช่วงเวลานี้ก็มีใครคนใหม่เข้ามาในชีวิตของคุณ คุณเกิดการลังเลสับสน เพราะว่าคนใหม่ก็เป็นอะไรที่ดีนะคะ The Sun คือมีคนเข้ามาในช่วงนี้ คนใหม่ๆก็เป็นอะไรที่เออน่ารักกับเรา คุยดีกับเรานะคะ หรืออีกในนึงอ่ะ มีคนจะเข้ามาหาคุณ แต่คุณเก็บตัวนะคะ แต่ไพ่บอกว่าอีกในไม่ช้าคุณจะเปิดตัวแล้ว คุณจะเริ่มคุยอะไรกับใครใหม่ๆนะคะ แต่ในขณะเดียวกันคนคนนี้ค่ะ คนคนนี้ยังจะนิ่งยังจะเฉยนะคะ ยังจะนิ่งยังจะเฉยกับคุณนะคะ บทเขาจะมาก็คือมา บทเขาจะไปก็คือไปนะคะ คุณทำตัวไม่ถูกกับคนคนนี้เลย แต่คนคนนี้มีวิธีการรู้ว่าจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณยังไง จะคุยกับคุณยังไงนะคะ รู้ใจคุณไปหมดว่าว่าควรทำยังไงถึงเข้าหาคุณได้ จนทำให้คุณเกิดความลังเลสับสนไม่แน่ใจนะคะ Five of Wands เป็นความลังเล สับสนไม่แน่ใจนะคะ คุณใช้เหตุและผลมากๆเลย กับการตัดสินใจกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้กับคนคนนี้นะคะ คุณใช้เหตุและผลเอามากๆเลย อือฮึ อืม ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับ กับคนคนนี้ที่คุณที่คุณรู้สึกว่าเขาทำให้คุณทุกข์เนี่ยนะคะ อือฮึ คุณมีความรู้สึกว่าเขารออะไรบางอย่างอยู่นะคะ มีเกณฑ์ที่คนคนนี้เขารอ รอ รอให้เรื่องราวของตัวเขาเองถูกเคลียร์ อย่างที่บอกเรื่องราวนี้อาจจะมีเกณฑ์เป็นสองสามคนรักซ้อนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เขาอยากเขารอให้ตัวเขาเองเนี่ย เรื่องราวความสัมพันธ์ของเขาถูกเคลียร์ หรือเรื่องเรื่องในครอบครัวของเขาถูกเคลียร์นะคะ มีเกณฑ์อาจในบางคนบางท่าน ปัญหาความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่ใช่บุคคลที่สาม แต่อาจจะเป็นคนในครอบครัวของเขา คุณพ่อคุณแม่พี่น้องอะไรต่างๆ ไม่เห็นดีเห็นงามด้วยกับการที่เขาอาจจะมีแฟนหรือว่า คนเก่าๆของเขา คุณพ่อคุณแม่ของเขายังยึดติดกับคนเก่าๆของเขาอยู่ นะคะ หรือแฟนเก่าเขายังมาวนเวียนอะไรกับเขาอยู่นะคะ คนคนนี้เลยยังเคลียร์ตัวเองไม่ได้สักทีนะคะ นี้อีกกรณีหนึ่ง อืม อือฮึ แต่คนคนนี้เขายังอยากมีคุณ เขายังอยากมีคุณอยู่ บางคนนะคบกับคนต่างชาติต่างศาสนาด้วยนะ อันนี้บอกเลย มีเหตุที่ทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณน่ะ มีปัญหากันเรื่องนี้ด้วยนะคะ อืม อ่ะต่อ ทีนี้มาดูกันต่อว่าเขาคนนั้นคิดยังไงกับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ The World เห็นไหมบางท่านคุยกับชาวต่างชาติหรือคนไกล อืม อืม ตัวเขาเองอ่ะ ไม่คิดที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรให้มันดีขึ้นนะ อืม เพราะเขารู้สึกว่าตัวเขาเองทำอะไรไม่ได้นะคะ คุณกับเขาอาจจะอยู่ห่างไกลกันด้วยหรือเปล่าในช่วงนี้ อือฮึ อยู่ห่างไกลกันด้วยหรือเปล่าในช่วงนี้นะคะ มันเลยทำให้การสื่อสารต่างๆติดขัดขัดข้อง แต่เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงค่ะ เขาทำได้แค่เพียง ยังอยู่ตรงนี้ ไม่ไปไหน ไม่หาย ไม่ห่าง ไม่บล็อกนะคะ ไม่หนี ไม่ตาย อืม เขา เขายัง เขายังชอบคุณอยู่ เขายังมีความรู้สึกดีกับคุณอยู่ เขายังจดจำบริบทความน่ารักของคุณได้เสมอ นะคะ อืม นี่คือสิ่งหนึ่ง แล้วก็มันมีความสงสารคุณด้วย ในบางเรื่องบางอย่างที่คุณทำให้กับเขา เขาสำนึกนะ ในสิ่งที่คุณทำกับเขา แล้วเขาอะทำไม่ดีกับคุณนะคะ มันมีความสงสารปนอยู่ตรงนั้นด้วยนะ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะจ๊ะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุม Page of Pentacles Ace of Swords หนึ่ง เดท บางท่านคุยกับชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกค่ะ โอเค Ten of Pentacles เนี่ย มันคือสงครามเย็น มันคือ มันคือสงครามเย็นค่ะ อืม อืม โอเค ความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นนับจากนี้ไปนะคะ อือฮึ พวกคุณจะผิดใจเพราะคำพูดบางประโยคอะนะคะ คุณจะผิดใจกันด้วยคำพูดบางประโยค หรือสถานการณ์อะไรบางบางอย่าง ที่คุณไปรู้ไปเห็น ถ้าเกิดความสัมพันธ์นี้คุณห่างกันไปแล้วใช่ไหม แต่มันจะมีสถานการณ์อะไรบางอย่าง หรือเป็นโลกโซเชียลหรืออะไร ที่คุณจะไปเห็นไปรับรู้ ว่าเขาคนนี้ทำอะไรบางอย่างที่ปิดบังคุณเอาไว้ แล้วความลับตรงนั้นจะถูกเปิดเผยขึ้นมา พอเปิดเผยขึ้นมา มีการผิดใจกัน หรือคุณเองอาจจะหลุดพูดอะไร หรือเขาเองจะหลุดพูดอะไร ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ ความสัมพันธ์นั้นก็เลยจบลงเลย แบบกระทันหัน The Death นะคะ จบลงไปเลย เงียบกันไปเลย เกิดความไม่เข้าใจเลย อาจจะไม่ใช่บอก คุณอาจจะไม่ได้มีการใช้ประโยคบอกลากัน แต่ว่าเงียบกันไปเฉยๆเลยนะคะ อือฮึ และจากนั้นเป็นยังไงอ่ะ เขาจะตามส่องคุณ คุณจะตามส่องเขา ส่องกันไปส่องกันมานะคะ แต่กลับกันค่ะ สถานการณ์ของการตามส่องกลับดี ดีตรงไหนรู้ไหม เขาอาจจะมีการโพสต์หรืออะไรถึงคุณอยู่บ้าง หรือว่าอาจจะโพสต์เป็นการสื่อสารอะไรบางอย่าง เพื่อให้คุณเข้าใจในตัวเขาถูกต้องมากขึ้น คุณเองก็เหมือนกันนะคะ อืม อือฮึ พวกคุณน่ะจะเข้าใจกันจากระยะห่างที่ถูกสร้างขึ้นเนี่ยแหละ อืม จากทางโซเชียลด้วยเนี่ยแหละ จากระยะห่างที่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแหละนะคะ อือฮึ แต่ไพ่บอกว่าสุดท้ายแล้วมีเกณฑ์ที่พวกคุณอาจจะมาได้คุยกัน อาจจะเป็นปลายปลายสัปดาห์แล้วอะ ปลายปลายของปักนี้แล้วนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีเหตุ บางคนอาจจะมีเหตุในเรื่องของธุระเรื่องงาน หรือว่าถ้าพวกคุณรู้จักกัน มีเพื่อนที่รู้จักกัน หรือมีญาติพี่น้องที่รู้จักกันอยู่แล้วอะ คนคนนั้นจะเป็นคนเข้ามาช่วยประสาน ไม่ออกแนวมาช่วยประสาน ใช้คำนี้ไม่ได้ เข้ามาทำธุระ แต่ดันต้องให้พวกคุณสองคนมาร่วมมือกันเพื่อทำธุระให้กับเขา อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือเป็นการที่พวกคุณสองคนมี เอ่อ เขาเรียกว่ามีปฏิสัมพันธ์กัน หรือมีเรื่องค้างคาที่ต้องกลับมาเคลียร์กันเรื่องธุระก็ได้นะคะ อืม อ่ะ โอเค ประมาณนี้ ทีนี้มาดูการงานของชาวราศีกุมลัคนากุมกันบ้างค่ะ Six of Pentacles แล้วก็ Ten of Wands นะคะ แล้วก็ Three of Cups อืม อือฮึคุณมีภาระมากมายกับการทำงานที่คุณจะต้องแบกต่อไปในปักนี้ค่ะ ยังไม่หมดปัญหาต่างๆ ยังจะไม่ถูกรับ ยังจะไม่ได้รับ ยังจะไม่ได้ถูกอะ ยังจะไม่ได้ถูกรับการแก้ไขนะคะ ปัญหาต่างๆ ยังจะไม่ถูกรับการแก้ไข ยังจะมีใครช่วยคุณไม่ได้นะคะ คุณยังต้องช่วยตัวเองอยู่นะคะ แต่ไพ่บอกว่า เอ่อ เออ เดี๋ยวนะ ถ้าใครทำงานเป็นตำแหน่งเดียวอ่ะ เช่น ตำแหน่งบัญชี ตำแหน่งของคุณที่มีตำแหน่งเดียว ไม่ ไม่ ไม่ได้ทำงานเป็นทีมอ่ะ ไม่ได้มี product หรือโฆษณา หรือทำงานที่เป็นทีมอ่ะ มีเกณฑ์ที่งานของคุณจะ จะต้องแบกอยู่คนเดียว มีอุปสรรคปัญหา แล้วก็ล่าช้า โปรเจกต์นี้ยังจะไม่เสร็จสิ้นนะคะ แต่ส่วนใครที่ทำงานเป็นทีม มีเกณฑ์ว่าคุณอาจจะได้ลูกน้องหรือมือดีเข้ามาเพิ่ม มาช่วยทำให้งานของคุณนั้นสำเร็จ และลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ อืม ส่วนใครกำลังที่จะหารายได้เพิ่มหรือมีงานที่สอง มีเกณฑ์ที่คุณจะมี second job หรือมีงานที่สองเล็กๆน้อยๆได้ มีเกณฑ์อาจจะเป็นขายของเก่า เสื้อผ้ามือสอง หรือว่าของเก่าๆอะค่ะ งาน งาน เอ่อ หรือเป็นแนวโน้มที่อาจจะเป็นงานเก่าๆ ที่คุณมีทักษะอยู่แล้วก็ได้นะคะ อืม การเงินของชาวราศีกุมค่ะ Queen of Wands แล้วก็ The Star จ้า โอเค การเงินของคุณน่ะ The Star เป็นไพ่ของโชคและวาสนานะ เอาจริงๆ คุณยังมีคน คนที่จะช่วยเหลือคุณชี้นำทางคุณนะคะ ว่าวิธีการหาเงินจะไปหาเงินทางไหน จะมีเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆ จะมีเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการ เอ่อ สอนภาษาเนี่ย แป้งบอกเลยว่าอาจจะมีรายได้เข้ามา รายได้เข้ามาเพิ่มขึ้น ทำงานเกี่ยวกับภาษาแปลภาษาก็ได้นะคะเนี่ย อืม อืม การงานของคุณ เอ้ย การเงินของคุณยังมีกินมีใช้มีจ่าย โชคลาภยังไม่มีค่ะ จะมีแต่แค่ว่า โชคลาภนะ งานเงินนั้นจะมาจากการ จากความสามารถและมันสมองของคุณล้วนๆเลยนะคะ Queen of Wands เนี่ย คุณมีภาระ คุณมีภาระหน้าที่ที่ต้องดูแล บางคนเป็น single mom บางคนเป็น เอ่อ เป็น เอ่อ ผู้ชาย เอ่อ ผู้ชายที่มีลูก ติด เรียกว่าอะไรอะ ลืมอะ เอาเป็นว่า นั่นแหละ เอาเป็นว่า <laughs> คุณมีภาระนั่นแหละค่ะ แต่ว่าทุกอย่างจะคลี่คลายไปได้ จะมีเกณฑ์ที่อาจจะแบบว่า หาเงินมาหมุนทันแน่นอนนะคะ อืม อ่ะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดูกันต่อที่คนโสดกันบ้างค่ะ อืม เดี๋ยว คนโสดชาวราศีกุมลัคนากุม อุ๊บ so sorry so sorry นะคะ ขออภัย อืม โอ้ ใบนี้ได้ไหม สามดาบอะบอกให้ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวหาอีกทีค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุม คนโสดเป็นอย่างไรคะ ขอดูหน่อย โห Four of Swords ไม่ต่างจากสามดาบเมื่อกี้เลย คุณยังไม่พร้อมที่จะมีความรักจริงๆหรอกนะคะ แล้วใครที่เข้ามาส่วนใหญ่ก็มีเกณฑ์ที่อาจจะมีเจ้าของมาจีบเรา เป็นคนเก่าที่กลับมาทำให้ช้ำใจนะคะ อืม อ่ะ คุณอาจจะมีใครเข้ามาสนใจคุณ แล้วคนคนนั้นมีเกณฑ์เป็นคน popular แต่ต้องระวังเขาอาจจะมาแค่เพราะเสน่หาเพียงข้ามคืน เสน่หาเพียงชั่วคราวนะคะ อืม อ่ะทีนี้ต่อสถานะของ เอ่อ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน นี่ไง บางท่านคุยกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ แล้วก็ The Tower มันแน่นอนว่าความสัมพันธ์นี้มีเกณฑ์มีปัญหาแบบกระทันหันเข้ามาแน่นอนไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณไพ่อยากแนะนำว่าสิ่งที่ทำได้ตอนนี้คือคุณต้องนิ่ง แล้วก็ชาลองใช้เหตุและผลกับความสัมพันธ์นู้ ความสัมพันธ์นี้ดูให้มากๆนะคะ อืม ลองลองคิดดูว่ายังไง ก็คือ ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เราเริ่มคุยกันก่อน เราต้องเคารพในกติกา อย่างเช่น กติกาที่ทำให้ตัวเราโอเคนะ อย่างเช่น ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ตัวคุณเองจะต้องตระหนักเอาไว้เลยว่า เราจะไม่คาด เราจะยังไม่คาดหวังอะไร เราแค่ไปวันต่อวัน วันต่อวัน ดูนิสัยใจคอเอาไว้นะคะ ของเขาเอาไว้ อือฮึ อาจจะมีการตั้งกฎเกณฑ์กันไว้บ้าง เช่นว่าถ้าหกเดือนรู้สึกว่าดูแล้วมันไม่ใช่ ก็แยกย้ายนะคะ นี่คือกฎของการที่ใช้คำว่าการคบหาดูใจ หรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ อืม ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอะใช้คำว่าคบหาดูใจไม่ได้ หมอว่าไม่ใช่ อืม เอาเป็นว่าใช้คำว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะมันต้องมีกฎกติกากับตัวคุณเอง กันเผื่อเจ็บด้วยนะคะ ทีนี้มาดูของสถานะคนมีคู่กันบ้างค่ะ Temperance บางท่านคุยกับชาวราศีธนู ลัคนาธนู Ace of Wands โอ้ ไม่ได้เลย อารมณ์ล้วนๆในช่วงนี้ จะเป็นไฟในบ้านลุกไฟ ไฟจะลุกในบ้านอย่างเดียวเลยนะคะ คนมีคู่คุณต้องไปปรับอารมณ์ อย่าเปลี่ยนแปลงอารมณ์บ่อย ไหว้พระ ไหว้พระสวดมนต์ได้นะคะ ก็ช่วยด้วยอย่างหนึ่ง ฟังเทศน์ฟังธรรมก็ส่วนหนึ่งช่วยได้นะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่ว่ามันจะมีปัญหา คือตัวคุณเองก็จะมีปัญหานอกบ้าน เรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆ เขาเองเหมือนกัน อาจจะมีปัญหานอกบ้าน เรื่องอะไรต่างๆ แฟนคุณอาจจะมีปัญหานะคะ ฉะนั้น ต้องทำให้รู้สึกว่าเราเป็นบ้านที่ทำให้เขารู้สึกอบอุ่นอยากกลับมานะคะ อืม ประมาณนี้ ความสัมพันธ์ของพวกคุณยังไปกันต่อค่ะ อาจจะมีการในบางคู่บางคนอาจจะมีการได้เริ่มทำงานโปรเจกต์อะไรกันต่างๆ เรื่องงาน อาจจะมีการคิดถึงอนาคตวางแผนว่าจะซื้ออะไรหรือทำอะไรร่วมกันก็ได้นะคะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุม ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ใครสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนะคะ แอดไลน์มานะ โอเคทุกคน โชคดีนะ สวัสดีค่ะ